สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights ครับ มารีวิวตัวละครชื่อ Vigna นะครับ จะเป็น Vanguard บล็อกเดียว ที่เป็นสายทำ damage นะ มาดูกันที่ เป็ดหรือว่า skill ติดตัวนะครับ ก็คือตัว Vanguard ประเภทนี้ก็จะ ทำการเด้ง DP นะครับหรือแต้มในการ deploy ตัวละครเนี่ยขึ้นหนึ่งเมื่อจะทำการฆ่าศัตรูได้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เมื่อ เราเอากลับขึ้นจากสนามเนี่ย ก็จะได้ค่า DP คืนมาเต็มจำนวนนะครับ ต่อมาที่ Talent ครับ เมื่อทำการโจมตีนะครับ มีโอกาส 10% ที่จะโจมตีติด cri นะครับทำให้ damage เพิ่มขึ้น 110% ซึ่ง 110% นี่คือ potential เต็มนะ potential 5 นะครับ จะ 110% ไม่งั้นจะเป็น 100% และมีโอกาส เพิ่มเป็น 30% นะครับ เมื่อ skill ทำการ Active อยู่เมื่อมีกดใช้ skill อยู่นั่นเองนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เน้นทำ damage เป็นเวอร์ชันอัปเกรดของพลูมที่เป็น 3 ดาวนะครับ ก็จะ หน้าตาเป็นอย่างนี้อยู่นะวะ นี่ เป็นเวอร์ชันอัปเกรดซึ่งก็จะเก่งกว่าพอสมควรนะอันนี้ผมอัพไว้ T2 เลยนะครับเพราะช่วงนั้นผมหา Vanguard ที่เป็นสาย โจมตีไม่ได้นะตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับ ต่อมาครับมาดูที่ skill จะข้ามไปดูที่ skill 2เลยนะครับเพราะ skill 1เนี่ยไม่ได้ใช้เลย skill 2นะครับต่อ skill จะเด้งเองครับแล้วก็เมื่อกดใช้เนี่ย จะเพิ่ม ความแรงในการโจมตีเนี่ยขึ้น 150% แต่ว่า ความเร็วในการโจมตีจะลดลงนะครับ จะตีช้าลงนั่นเองนะระยะเวลา skill อยู่ที่ 25 วินาที skill นี้ผมก็ไม่ได้อัพเป็น M3 นะแค่ skill level 7ก็ใช้งานได้ดีแล้ว แล้วพอหลังๆมันก็เปลี่ยนไปใช้ Black Pipe ผมเลยไม่ได้หยิบตัวนี้มาใช้อีกเลยนะแต่ช่วงต้นเกมเนี่ยแนะนำว่าควรจะอัพไว้นะ ก็ต่อไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ Paradox Simulation มาดูกันที่ Paradox Simulation ครับเลือกเป็น skill 2ครับ เริ่มแรกนะครับลง Medic ไปก่อนเลย
作戦を始めるぞ。
ทีนี้ รอจังหวะที่ตัวทากมันเริ่มเดินมาก็ให้ลง หน้าครับ นั้นลงอันเซลครับฮิวอีกตัวหนึ่งหันลงครับ อันนี้ก็จะ มันจะช่วยกันฮิวสองตัวนี้ ช่วยกันฮิวกันเองด้วยนะครับ หันอย่างนี้ ต่อมาครับลงยาโตะทิ้งเอาไว้ตรง เมื่อตัว เนี้ยตัวอ้วนๆเนี่ยมา ก็เปิดใช้ skill ตรงนี้ลง ตัว Defender นะ <coughs> เพื่อดึง ให้ ไอตัวนักธนูใส่ ตัวแทงเนี่ย นี้ถ้าเกิดเริ่มรู้สึกว่ามันล้นเกินครับ ก็สามารถที่จะใช้ตัดได้ พอตัวอ้วนมาถึงก็กดใช้ skill ครับ และเปิด skill ตัวหนึ่ง เปิดให้หมดแล้วกันเดี๋ยวจะไม่ทันเนาะ ตรงจังหวะนี้จะเห็นว่าตัวแทงก็ นี่แหละนะมันบล็อกอยู่ เราเอา ตัวอื่นขึ้นไปก่อนเลยก็ได้ จังหวะนี้คืออันนี้เราแตะแล้วก็คือจะลง ไอตัวเนี้ยก็เดี๋ยวตรงยาโตะลงไปตีก็ได้ อย่างนี้นะครับ จะเร็วขึ้น ก็เป็นอันจบ Paradox Simulation ครับ ก็คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ